ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีฟักไข่ตั๊กแตนปาตังก้าโมจีน ฟาร์มคุณลุงสำรวยเทพกัลยา หลานลง YouTube เด้อสวัสดีค่ะ ท่านอบตสวัสดีค่ะสวัสดีครับ นี่ได้ฟาร์มเพิ่นพี่น้อง มาถ่าย สนใจติดต่อได้เลยนะคะ คุณลุงสำรวยเทพกัลยาท่านอบต อยู่นครพนมเด้อค่ะ ฟาร์มอันนี้ค่ะ ถ้าเป็นไข่ขีดละ1,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นตัวกิโลละเท่าไหร่คะ
450
450 บาทค่ะ ถ้าเป็นตัวมีไข่รับประกันมีไข่ในท้องทุกตัวมันค่ะ มันคือเจ้าของซ่องนี่แหละค่ะ มันไปเมดเพิ่นก็ได้ว่า หัวอีก ลุงก็ได้ร้านมีหมู่หลายเด้อ700กว่าคนพุ่นเด้อสิบอกให้ ขีดหนึ่งเสร็จไปแล้ว อันนี้ขีดที่สอง
น้ำมันเรียกให้เขาบ่นะ
ไผ
บ่เป็น
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
มันอันนั้นอยู่ดอกมันยาก
ของยายยินเราอัน
มันเมื่อย
ได้จะขีดไข่
ยาก
นี่ค่ะพี่น้องตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนค่ะว่าซื้อมันถ้าเคี้ยวกับแบบหนึ่งหลายหลายพี่น้องดำกึกพึกฟาร์มเพิ่นบ้านอยู่ใกล้กับรัศมีฟรีสไตล์นี่แหละพี่น้องเบิ่งนี่สะอ้อนสะอ่อน อยู่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวสิให้เบิ่งมัน featuring กัน นี่ไง น้องกำลัง featuring กันอยู่นะคะ เนี่ย เบิ่งเอาพี่น้องหลายหลายสนใจติดต่อได้นะคะ ถ้าตัวนะ450กิโลหนึ่งนะคะ สั่งได้ค่ะ ถ้าไข่ขีดละ1,000 บาทค่ะ สะออน นี่นี่นี่ featuring กันอยู่ค่ะพี่น้อง
ยินคนเดียวจะขีด
หลายหลายเพิ่นมีสองคอก ใบตอง เลี้ยงด้วยใบตองกล้วยหญ้าหวาน ใบอ้อยหญ้าเนเปีย
มาพี่มาพี่เด็ก
แม่นเพียงเพิ่นป้ามีเพียงเอิ้นกำลังกินอยู่
โฟมในสะจอย
เบิ่งเอาพี่น้อง เป็นตาสะออน
เอามาอื้อมันก็กินบ่
เอาไว้ให้กินตอนนั้น เก็บสิล้างท้องมัน
มันจังมันบ่นาง
เออมันก็บ่ยะ
คล้ายๆจิ้งหรีดเลย เวลาเฮาสิเก็บขายต้องให้กินฟักทองหมากอึ เขาเว้าหา มันสิมัน หนูเห็นเขาล้างท้องมันล้างขี้ออก มันสิมีแต่ฟักทองหั้นนะ แล้วมันสิเฮ็ดให้มันสะอาดสะอ้าน
เออ
เก็บไข่ได้สองชุดบ่ขาย มันจะมีไข่เต็มท้องเพิ่นว่า ถ้าเก็บสามชุด ถ้าสามชุดแล้วตั๊กแตนมันสิตาย ต้องฟ้าว ติ๊ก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  เสียงมันพี่น้อง เสียงมันติ๊ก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  สะออน มื้อนี้คิดจังใดจังข้ามมา ธรรมดาก็สิอยู่ในบ้าน โอ้ย น้องฟีเจอริ่งกันอยู่ ข้ามมา มาถ่ายได้ บ้านอยู่ใกล้ๆ อยู่ตรงข้ามเลยค่ะ เป็นบ้านญาติ เห็นบ่พี่น้อง สะออนได้ เห็นแล้วมีความสุข ย่างมาชมเชยแล้วมาถ่ายคลิปของลาวเลย โฆษณาให้ลาวพร้อม ให้เพิ่นพร้อม
เอามาตั๊กแตนเล่ เดี๋ยวสิส่งไปให้ เล่ว่าตั๊กแตนบ่นี่ เล่ เอื้อยสิส่งไปให้ เขาส่งอีหยัง อันหยังเนอะ ที่เขาส่งในอันนั้นนะ
ห้องเย็น มันถ้าอยู่ในกรุงเทพฯค่ะ มันถึงไว เอ้ยสร้าง ถ้าอยู่ในกรุงเทพฯน่ะถึงไว ส่งเห็ดน่ะ
ซีนไปเลย ซีนไป
มื้อเดียวฮอด
มื้อเดียวส่งเห็ดหั่น ส่งห้องเย็นหั่น ตั๊กแตนคือกัน
มื้อเดียวฮอดเลย
อยู่เกาหลีผู้นี้เคยส่งไปกี่ปี
ผู้ใด
แล้ว
มาหามา
เอาอัน เขาก็อัน
อัดปิดบ่นี่
ตู้ไปเลยแล้ว ซีนแหละ อย่าช้างซีนใส่ถุง
ใส่โฟมแหละ ใส่กล่องโฟมแหละ
ป้าข่อยเลยไปต้มน้ำลวกเลยจ้อยมื้อนะ ถ้าเมื่อกี้เมื่อหาต้มน้ำลวกเลย
มันยัง
ตั๊กแตน
เลยเลี้ยงให้มัน
นอกใส่ตู้เย็น
นอกน้ำแข็งมันก็ตายแหละ ที่ส่งหั่น เอาน้ำแข็งนอกเลย
บ่อะไรขีดเดียวเลยนี่
ถ้าเฮาสิขั่วมันสิสด เอ้ยสร้าง เอาน้ำแข็งใส่แล้วมันก็นอกแหละ
เวลามันพอ
อันนี้ฟาร์มนี้นะคะ อันคอกนี้ เดี๋ยวจะไปเบิ่งอีกคอกหนึ่ง เดี๋ยวย่างไป
ยายตู้บอกว่าไปสิไป
สาวๆ อาแดงโบกมือให้หน่อยสิ ถ่ายคลิปลง YouTube นะคะ คุณป้าเทียม คุณป้าเทียมโบกมือให้น้องหน่อย น้องถ่ายคลิปจะลงช่อง YouTube ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ สิหาแฟนฝรั่งให้ละเนาะ
ฝรั่งใด ฝรั่งดอยบ่ค่อยเด็ด
<laughs> คัก หลานลงคลิปอยู่ก็ได้ อันนี้ฟักทอง เพิ่นกำลังสิเก็บ เพิ่นสิให้อันตั๊กแตนกิน ล้างท้องมันสิสะอาด ฟักทองหรือบักอึ บ้านรัศมี ฝั่งตรงข้าม เพิ่นนั่งเฝ้า อันนี้คุณลุงเพิ่นนั่งเฝ้าสิมาเบิ่งคอกนี้ได้ สวัสดีค่ะ <laughs> คุณลุงเพิ่นนั่งเฝ้าตั๊กแตน ความสุขของเพิ่นได้นั่งเฝ้าตั๊กแตนเพิ่น เบิ่งตั๊กแตนฟีลลิ่งกันเด้ เพิ่นก็ได้มาจอบเบิ่ง มันจับคู่กัน ความสุขของเพิ่น อันนี้เนี่ยมันสิไข่พี่น้อง เอาทรายใส่ให้มันไข่ มันสิฝังดิน จะเอาตูดจิ้มดินแม่นบ่ลุง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ตาดีก็ได้เห็นเด้อพี่น้องเด้อ เอาตูดจิ้มดิน มันจับคู่กันอยู่ เห็นบ่ หลายบ่คะ นานแล้วบ่ได้ลงยูทูบหลายมื้อแล้ว บ่มีเวลาไปไส ค่ะ แต่ว่า โอ๊ย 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 รอดก่อน รอดก่อนพี่น้อง นี่เด้ มันฟีเจอริ่งกันเป็นคู่ๆ เด้อพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เป็นคู่ๆ ลาวก็นั่งเฝ้าได้ ความสุขเด้นี่ คันรัศมีเลี้ยงก็คือสินั่งเฝ้าคือเพิ่นนี่แหละ คุณลุง เพิ่นเลี้ยงกับลูกสาวกับเมียเพิ่น เขาเจ้าพร้อมอกพร้อมใจกันได้ เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ได้ เลี้ยงด้วยหญ้า ใบตองกล้วย อ้อย ใบอ้อยพี่น้อง โอ้ แดดทางนี้ มันแดด สะออน จิ๊ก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  เสียงมันหั่นนะ สะออนได้พี่น้อง มันมีความสุขชนิดหนึ่ง ถามว่ารัศมีคือบ่นั่น ไปตัดหญ้าตัดคา ต้องปลูกหญ้าได้ ต้องมีหญ้าพร้อมได้ อันนี้เพิ่นปลูกหญ้าไว้ เพิ่นเฮ็ดมานานแล้ว เห็นบ่ ถ้าตาดีก็สิเห็นเวลามันอันนั้นไข่ วือว่า วือว่า พี่น้องเอ้ย ตาสะออน ตั๊กแตน อันนี้คอกหนึ่ง คอกนั้นหลาย อันนี้คอกนี้บ่หลายปานใด เพิ่นจับไปนำ จับไปนำแล้ว มันก็เลยบ่หลายปานใด เอากล้องลอดคอก ว้าย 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 เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ สิตั้งให้เบิ่ง เวลามันไข่ ตาดีก็สิเห็น มันสิเอาดากจิ้มทราย เบิ่งเด้อพี่น้อง มันสิไข่ แนมเบิ่งนะพี่น้องเด้อ มันสิจิ้มในทราย เวลามันผสมพันธุ์กันแล้วมันจะเป็นคู่เป็นคู่ ดากมันสิจิ้มเข้าไปในทรายแล้วมันก็สิไข่ ยังบ่ทันถึงเวลา อย่าพาเว้า ยังบ่ครบเวลานาง เมื่อละบ่ ช่องยูทูบดังเขาเว้าให้ นักเรียนเลิกเรียนแล้วพี่น้อง เสียงดังเลย เขาพากันแล่นกันมาจากโรงเรียน บ้านผัดอยู่ริมถนนเด้ซะ มันสิฝังไข่อยู่ในนี้ มาเกาะหน้าจอโทรศัพท์ สงสัยนางอยากออกกล้อง นี่ อันนี้ฟีเจอริ่งกันอยู่นะคะ อันนี้ก็ฟีเจอริ่งกันอยู่ค่ะ เด็กน้อย นี่ฟีเจอริ่งกันอยู่ตรงนี้เลย นางอยากออกกล้องพี่น้อง เด็กน้อยเอิ้นกันนักเรียนพี่น้อง ขออภัยเด้อ เพราะเด็กน้อยเขามาจากโรงเรียน รัศมีกระถ่าย บ้านมันติดถนนเด้ซะ เสียงดังขนาดพี่น้องเอ้ย สิได้ไปละค่ะ เสียงรบกวนขออภัยเด้อค่ะ เด็กน้อยค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ที่มาติดตามช่องรัศมีฟรีสไตล์ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะ เงินไหลกองทองไหลมา สวัสดีค่ะ